อะไรบินอยู่ข้างหลังเราด้วยครับเมื่อกี้มันบินขึ้นหัวไปแล้วอ่ะ
ดูไก่หลังเขาดิ ดูดิ ไก่หลังไอ้ข้าวทุกคน นี่คือไก่
วันนี้เราจะมาโดนไอซินตบกันเพราะว่าผลบอลเอามันไม่ตัน เฮ้ยซิมดูคอมเมนต์สิอะไรวันที่กับมียิงแล้วก็แตกอยู่เกาะไหน
ฮะไหน
เอโยเพื่อนได้เวลา ที่พวกเราจะรวมร่างกันแล้วก็ฟิวชั่นไปตบพวกมันแล้วล่ะ
แป๊บนึงนะ
ไปดูนั่นสิค่าหัว 2.5M ที่เราต้องการ โซอีเวนต์
ไหน
โอ้โซอีวาน
อยู่ไหน
โคตรเท่เลยว่ะชื่อไปตบมันไหม
ไหนโ
เราอาจจะได้ฉายาก็ได้นะ
ซอีวานไหน อ๋อ เอ้ย ไปดิ
อีซี่อีวาน
อ๋อ มันชื่อเอจิเนียตรงนู้นไอ้ข้าวทางนู้น ไปไปไปเลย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 บุกเลยบุกเลย จับแล้ว ไปไปไป
ไม่ไหนนะ
ตามกูมาดิ มันอยู่ทางนู้น ทางนู้น
โดน โอ้ยไม่ถอยหลังให้เขาอ่ะ
ไม่รู้ กูบุกแล้ว กูไปถึงครึ่งแล้ว มันดีมันดีนะคะมันดีเราไปกดอากาศกันเถอะหมายกูกระโดดไม่ได้ เอ้ย กูลืมไป กูไม่ใช่เผ่ามนุษย์เงือก มันอยู่ไหนอะ อยู่นู่นเหรอ
มาเข้า safe zone
เฮ้ย กูจะจมน้ำตาย กูจะตาย
มาเข้า safe zone แล้วมันก็หนีไปด้วยเพราะว่าเราเอาเรือก่อนดีกว่า
กูจะตายเพราะกูจม
ไม่งั้นเราจะตายกันหมด
กูจะตายเพราะกูจมน้ำนี่แหละ เสียดายว่ะกูใช้เผ่ามนุษย์เงือก
ขายกินตังค์แหละ
มีตังค์อยู่ 60,000
มังกรขายอ่ะ
กูมีอยู่60,000กูจะซื้อยังไง
ว่ามันอยู่เนี่ย คิดอยู่กับมึงน่ะ
มาดู มึงมาเจอไก่ตันหน่อยไหมไอ้เหี้ยปิง 5,000
มังกรขายอะ รีเลือดก่อนไหมรีตัว รีเลือดอ่ะ
กูปิงอ่ะ
ชิบหายแล้วเผากูมีอะไรวะเนี่ย
ดูดิปิดเสียงเพลงก่อน
เรือเติมคุณมาแก่แล้ว มันไงแจ๊บตีมันไม่ได้
กูปิงอ่ะ ปิงอ่ะ ปิง ปิงจัดเลย มันตกใจว่ะกูเป็นไก่ตันจริงเว้ย เนี่ยไก่ตัน ผลยางนี่ว่ะ ข้าว กูเนี่ย
มันใช้คนแหละ
มันเหมือนมันใช้ผลยางอ่ะ
อ๋อที่ว่า
กูใช้
เราออกจากทางนี้
ผลยาง เอ้ยใช่กูใช้
เราต้องขึ้นบกไม่งั้น
สู้ไม่ได้
อ๋อมันอยู่บนฟ้าตรงนู้นน่ะ อ๋อมันอยู่เกาะกลางนะอยู่เกาะกลางไป ไอ้ทีเร็วๆมันจะว้าไปโลกสองแล้ว
ไปแล้วลาก่อน
เฮ้ยไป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 
เฮ้ยมันหลบได้
อุ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยกูปิง เฮ้ยกูติด PVP
เฮ้ย
อ้าวกูได้ค่าหัวฟรี มันเป็นไก่ตันซะด้วย
โอ้หน้าขอ มันมีคนตีมาเมื่อกี้
กูลืมแปลงร่างเลยโทษที
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้จะ
ไม่โกบอกไม่ได้แปลกๆแล้ว
ไม่รู้กูก็มันกู
เฮ้ยมันวาร์ปได้
โป
วาร์ปได้เว้ย
กูว่าโปกูว่าโป กูเจอโปกูเจอโป
โอ้แม่งโปแม่งโป อารมณ์โป มันจะฆ่ากันแล้วมันจะฆ่าเรามันโป มันโปมันโปไอ้โน่แม่งโป กับ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายสิ แม่งโป แม่งวาร์ปได้ เฮ้ยโป ยิงอะไรอย่างโกงเลย
ไปไปไปต่อ กูจะเอาค่าหัวคืน
โอ้แม่งโอ้ยเจอแล้ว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 
โดนกูโดนกู
หัวมันโป มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
โดนกูโดนกู
โดนกับหัว โดนโดนโดน
ได้กูได้กูได้กูได้ เรียบร้อยเรียบร้อย
ตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วตายแล้วอุ้ยเฮียโป
เฮ้ยมันเปิด
เออโดนกูโดนกู เฮ้ยเฮียกูโดนกูโดน
โดนโดนโดนกระบายกระบายตินกระบาย
ไอ้เฮียโป คาบูชาคาบูชาเออคาบูชง กูต้องตีอ่ะเออโดนโดนโดน
เฮ้ยเฮ้ยโดนกูแน่ กูตกน้ำ กูตกน้ำตาย มันได้ค่าหัวเราแล้วเพื่อนแก้แค้นได้ด้วย
มึงมาช่วยกูดิ
แล้วกูเปิดบาสโหมดตอนสู้อยู่ ก็หาอยู่หาไม่เจอ
ชิบหาย
มันแหลกเกิน
กูไม่แหลกแต่กูเผลอไปกดปุ่มซื้อเรือแล้วมันอยู่ไหน
หาไว้
กูก็ปิงกูปิง กูปิงกูปิง เปิดฮาคีไม่ได้ แล้วกูปิงด้วยไง แม่งเอ้ยเน็ตสองอันผสมกันกลายเป็นเน็ตโคตรปิง
โดน 2,000ตีน
มัน
ตี
กูปิง10,000แล้วไอ้ หลานและ
มันจะตายแล้วน่ะ มาเปิดทำไมครับเนี่ย
เสือและกูเสือ ไป
ตายโว้
กูว่า skill ช้าสู้กับมันไม่ได้เว้ยมันต้องใช้ skill แบบที่มันไม่ช้าอะ
ดูมัน
เฮ้ยมัน warp ไป warp มากูมึนน่ะ
ไม่โดน3,000โดน3,000ก็ตาย
เฮ้ยกู ping กูหา skill buff ความเร็วก่อน หรือเปิดชิป
จะเล่นรหัสนี้ไหมครับ รหัสชื่ออย่างชื่อตีแต่อย่างเท่อะ
มา
ชอบตีอะ
กูได้แล้ว
เขาได้
ตู้ไอ้ข้ามันจะตายแล้ว
เฮ้ยเกือบโดนแล้วกู
ไอ้เหี้ยผลเสือแม่งอย่างโกง ถ้ามีเผ่า V4 สักเผ่าหนึ่งกูคิดว่าน่าจะเถื่อนจัดอะ เฮ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียวไอ้ข้าวอีกนิดเดียว
เฮ้ยเกือบโดนแล้ว
ตุ้ม
ถ้ารับรองดิถ้าลื่นถ้าเครื่องกูลื่นอะยังไงก็ตายนะแล้ว อุ้ยอะไรไม่โดนมันเฉยเลยแต่มันโดนกู
เฮ้ ย มันโป้ดิ
ตีนกูแตกตีนกู
กูอยู่
ตีนกูแตก
ไม่กลุ่มเฮ้ยจะตายแล้ว กูไม่มีฮาคิสังเกตกูก็บุย
เฮ้ย เกือบโดนแล้วเฮีย
อยู่ไหน อยู่ไหนตายยังตายยัง
มันครับ
ยังไม่ตาย ปัง เออ3-3แล้ว3-3แล้ว มาดิมาดิโป
สามศพสามศพ
ครับโป
สามศพ สามศพเลย
โปวะไป
มันไม่ใช่โปตีน มันไม่ใช่โปมันใช้ผลมืดตื่น
กูก็ว่าอยู่ทำไมมันวาร์ปได้ นี่มึงดู
โอ้แม่งโปจริงว่ะเพื่อน
ไก่งวงตัน
อ๋อไม่ได้โป